เฮ้ยพี่เกมอะไรเนี่ย
เอา Ember Knights ไงเนี่ยเกมใหม่ด้วยเพิ่งอยู่ในช่วง Early Access ด้วยนะ
อ่ะ อ๋อ
เป็นเกม Roguelite เป็นเกม Roguelite Adventure เออเนี่ยวิกน่าเล่นเนี่ยวิกเลยมาชวนวิกเนี่ย
อืม อืม เอ๊ะน่าลองอ่ะไปลุยรถ let's go
โอ้วัยรุ่นหัวร้อน
เอ้ยคนละสีไปพี่ ไปสีสีส้มกับ สีฟ้าไป
อ๋ออันนี้เป็น cinematic นะ
มีเนื้อเรื่องด้วยเนื้อเรื่อง
ใช่อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง โอ้ อันนี้ก็คือตัวไลท์ตัวไลท์ของเอ่อ ของเกมเนี่ยนะเป็นเป็นพ่อมด
ไอ้เนี่ยบอส
อันนี้ก็จะเป็นพ่อมด
อ๋อ
ใช่
ไอ้นี่คือบอสสินะ
พ่อมดก็ ขโมยพลังจากต้นไม้ไป
ไอ้เนี่ยไอ้อารมณ์เหมือนขโมยในหนังอะไรทั้งอย่างในเรื่องหนึ่งที่เคยดูมาเว้ย
ไป ใช่ แล้วก็ขโมยไป
องค์บาก <laughs> ขโมยขโมยเสียงมาจากบ้านจากวัดไป
พอขโมยใช่ไหมเนี่ยแหละมันก็เลย ตัวเราเนี่ยตัวตัวผู้เล่นเนี่ยถูกอัญเชิญมา
ไอ้
แล้วก็จะกลายเป็นวัยรุ่นหัวร้อน
ไอ้คือ นี่มันโค้ดไรเดอร์
นี่แหละ
มาจากต่างโลก
คือเนี่ยมาถึงเราเราจะ เราจะได้รับบท
อ๋อ ผมกดไปเลยนะผมแม่ไม่ดูนะ
เนี่ย
ระบบสอนหรือเปล่า
นี่ก็จะอธิบาย
อืม
เกิดเรื่องอะไรขึ้น spacebar จะเป็นการการกลิ้ง
เป็นบาร์
ว่าส่วนใหญ่น่าจะต้องใช้
มูฟมูฟไม่จำกัดใช่ไหม
ใช้กัน ใช้กันเยอะไหมใช่ใช่แต่ว่าต้องหลบให้ดีนะถ้าหลบพลาดนี่คือเราตายได้เลยนะ
มูฟ อ๋อเจ๋งว่ะ นี่ภาพสวยดีอะ
ครับ
เฮ้ยนี่ดาบดาบอืม
ก็ ไออันนี้ดาบเราก็ใช้กันอยู่แล้วนะ
อ่า
ก็คือบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้เป็น roguelite เป็น roguelite ก็คือทุกครั้งที่เราตายอ่ะเราจะ เราจะมาเริ่มใหม่ เริ่มใหม่แต่ต้นเลย
อืม นี่คือเมืองเริ่มต้น
การเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นน่ะก็ ก็คือ ทุกครั้งที่เราเริ่มต้นใหม่อ่ะ
อืม
อะไรอะไรมันก็จะไม่เหมือนเดิม
อืม คือมันจะ random ran random ด่านอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะ ฉะนั้น
random บอสแบบ random มาใหม่
มัน
ไม่ให้ซ้ำ
ใช่มันจะ random
อืม
มอนหรือ random ของที่เราจะเจอ
นี่เข้าท่าว่ะ
พอเวลาเราตายเราก็ต้อง ต้องเริ่มใหม่หมด มา พร้อมหรือยัง
ไป let's go
เลย
อ๋อคือไปเลยเหรอไปเส้นตรงเลยเหรอ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นห้องเป็น
อ่ะด่าน
เตทไป
อืมด่านแรกเลยพี่นี่ไม่ใช่ด่านแรกเดี๋ยว map เริ่มต้นเนี่ยดูเห็ดเดสวยมากเลย ตีได้ด้วย
นี่ก็ถ้ามีถ้ามีอะไรก็ตีพยายามตีว่าบางทีอาจจะ drop จะ drop เป็นของหรืออาจจะ drop เป็น
จริงดิ
ให้ก็ได้
ไปมาตัดต้นไม้ใหญ่เลยโอ้ไม่ได้เจ๊
โจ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 
ไอ้ตีตีนัวนัว เออ สวย
ต่อไปต่อ
ไปเรื่อยๆใช่ไหมเย็ดแค่เฮ้ย
นี่ก็จะแบบว่า stage แรกๆก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไร
ไปดูเจ้าหนอนน้อยเลย
พยายามพยายามหลบบ่อยๆแล้วก็รักษาเลือดของตัวเองเข้าไว้อะนะ
เอาเลือดไม่ขึ้นเหรอเลือดไม่หิวอ่ะ
ว่า ใช่เพราะเลือดจะไม่ฮิวให้อาจจะต้องแบบต้องไปหาเอาข้าง เพราะงั้นพยายามตีของทุกอย่างจะ
ชิบหาย
ช่วยให้ตัวเอง ได้เลือด
โอ้
ได้
ชิบหายแล้ว
ก็จะมีบอกว่าต่อไปเนี่ยเทมต่อไปเนี่ย คือเราจะได้ skill stage ถัดไปเนี่ยถ้าเราผ่านมาได้เราก็จะได้
อ่า skill อือฮึ
skill
อ๋อคือจะดองล็อกไว้ให้เลย
มันก็จะเป็นการสุ่มแบบว่าบางทีทางข้างหน้า ถ้าเกิดว่าเราตายแล้วเรากลับมาเราอาจจะไม่ได้
เว้ยเว้ยเว้ย
เราจะไม่ได้พวก skill เหมือนเดิมก็ได้
เฮ้ย เก็บคือคลิกเอา E pick up โอเคเข้าใจแล้ว
นะ
E pick up
ถ้าใช้ skill จะเป็นการคลิกขวา
โอเค let's go อ่าเอ๊ะตีอะไรอ่ะ ระวังพี่ต้องผมเยอะ
ปุ๊งปิ๊ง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 แล้วตีอะไรเนี่ยเก็บเก็บเงินว่ะเก็บเงินว่ะ
เฮ้ยต้องผมเยอะว่ะ เลือดเลือดเหลือน้อยมากเลยพี่
ใช่
ไปตีดอกไม้ตีดอกไม้กัน
อันนี้จะเป็น คือต้องระวังให้ดีๆถ้าไม่ระวัง ตายได้ตายได้แบบนี้เพราะว่า
อืม
เกมนี้นี่ เน้นการหลบ ข้าง
ไอ้แหวนแหวนแหวน
ต่อไปที่เราจะได้ก็คือเป็น
item ต่อไป
relic relic ก็จะเสริม
ดีลิก
ก็จะคอยเสริมพลังเสริม skill หรือเสริม stat เราด้วยนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราได้อะไร
เฮ้ย
คุณเคน
เฮ้ยผมจะตาย เกือบตาย
อันนี้ไง relic เราก็ดูว่าเราได้อะไร เช่นของพี่ก็จะเป็น
อืม
reduce damage
แล้วอันที่สองทางคุณว่าไงบ้าง
อันนี้เอาเอาอันไหนดีจะเอาจะเอาหรือว่าเอาถ้าถ้าไปด้านนี้ก็จะเป็นการเลือก
สองทาง
stat
เฮ้ยเรายังใหม่อยู่เว้ย เราเพื่อมันอยู่แล้วตัง โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ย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 พี่จะพี่จะตายพี่จะตาย
เฮ้ยผมก็เฮ้ยเฮ้ย ระวัง โอ
เลือดเหลือส้องพี่ พี่เลือดเหลือสอง้
โอ ทำไมเลือดเป็นอย่างนั้นวะเนี่ย
พี่จอแดงแล้วพี่
เฮ้ยผมก็น้อยเหมือนกันเว้ย ระวัง มันเกิดมาอีกแล้ว ไม่
ไม่โอ้โหจอแดง
เว้ยเว้ย
โอ้
อุ้ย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 
โห
อืม
โอเค
อันนี้คืออะไรเนี่ยรังแกเราหรือเปล่าวะ
โอ้เลือดแล้วเลือดเหลือหนึ่งทั้งคู่เลยเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย
เจ๊
เออ
เฮ้ยผมหลบได้ไหม เดี๋ยวแม่ อุ้ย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 
โอ้โห
เล่นพิษเว้ย
ด้วยความด้วยเลือดเหลือหนึ่งด้วยเลือดเหลือหนึ่ง โอ
โอ้
้
โน
อันนี้ก็จะเลือก relic นะเราอยากได้อะไรเราก็เลือกก็ตาม ตาม stat ที่เราอยาก
อ๋อ ซ้ายมือคือสถานะสินะ
ได้เลย บิ๊กเลือกก่อน
เอาอะไรดี
อะไร
นี่ผมเอาฟื้นฟูชีวิตก่อนเลย
โอ้ชีวิตตอน
ฟื้นฟูชีวิตไหม
ตอน
<laughs> แล้วพี่เอาเลือกเอาทำไมไม่เรื่องไม่เหมือนกันน่ะ
เพราะว่าของแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วก็เราดูได้นะว่า relic อันไหนดีหรือไม่ดีให้ดูตรงกรอบอันนี้คือ relic
เอส เคเกาะเกาะนี่มัน
ตาติก
damage
ก็คือ ก็คือจะ
อือหือ
มาก
ใช้ skill เลขหนึ่งใช่ไหม อ๋อคลิก
และใช้ skill คลิกขวา
คลิกขวาหมุนอ๋อโอเค let's go
ตายก่อนไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย
เย็ดเคน้ำมันปลาเชง Oh no มันเล่นบอพิษ
<laughs> บิ๊ก
สู้เขา
บิ๊กโอ้ โอ้
โอ้ตายเลยอ่ะ
โอ้ เออ
ดูมัน เย็ดเคนั่นมันอะไรเนี่ย
เอ้ย
แล้วผมจะเกิดไหมเนี่ย
โอ้โห ไม่น่าไม่น่าจะได้เกิดนะพี่ต้องฆ่า mini boss ตัวนี้ก่อนโอ
เฮ้ยเฮ้ยโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
้ เก็บเก็บก่อนเก็บ
เฮ้ยเอาเลือดก่อนเลือดก่อนเห็ดฟ้าสวยขาไก่
แล้วเพลงเพลงเร้าใจมากเพลงเร้าใจมาก อันนี้เจอเอามนุษย์ยุงเหรอไอ้ยุงเหรอ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย skill จะเต็มแล้วสวย โอเคพลังแห่งการจู
ปุ๊กปุ๊กเป้ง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 เอ
เออ
อ
พายุพายุ โอ้โห อย่างช่ำ
อือหือบอกเลยว่าไม่ได้ ไม่ได้กินไม่ได้กินผมหรอกครับโอ้ยโอ้ย
<laughs>
บอกเลยว่าไม่ได้กิน
อุ้ยสู้เขา สวย
ไม่ได้กินผมไม่ได้กินผมแน่นอน
นี่มันเบเบดเบเบด
อุ้ยเอ้ย
สวยพี่
เลยว่าไม่ได้ ไม่ได้กินผมแน่ๆไม่ได้กินผมแน่ๆ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเจเจ
เออ
ไอ้เอาว่า
ตายแบบพี่โอ้เกิดมาแล้วนี่
เฮ้ยมาแล้วแต่ดูเลือดเลือดให้น้อยมาก
อันนี้ก็น่าจะเป็น shop ให้ซื้อของ เราเราสามารถของได้จากเงินให้เราหา แล้วมีอะไร ข้างในเนี่ย
อืม
อ๋อก็คือเรามาช่วย อามาดูลูกค้าก็จะไอของ อันนี้ไงนี่
นี่
relic
เฮ้ยมีตังตังรู้ตรงไหนเนี่ยเอาข้างล่าง
ส่วนใหญ่จะเป็น relic แล้วก็ อันนี้ดีนะเนี่ย
เดี๋ยวนะไอ S H P เราเนี่ยมันใจร้ายมากเลย เอช พี เนี่ยไปดู เอช พี เรา พี่ไปเพิ่มเลยวิสิบสามอ่ะ อ๋อเพื่อนสามารถเก็บได้ด้วยเราซื้อให้เพื่อน
ใช่ ไม่ขาดว่าเลยให้เอาอันนั้นไปก็ได้เพิ่ม
อ่าพาย
เลือดไปก่อนนะ เอ
แล้วไอไอเก๊พ่อค้าเราล่ะมีอะไรให้คุยไหม
เราไม่มี ค้าไม่แล้วเราเราน่าคุยกับลูกค้าได้อย่าง
ไม่มี
แล้วเราไป
อืม
ต่อ
โอเค let's go ไปโหลด อ่าเรามี
อันนี้นี่ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงบอสเลยเนี่ยอันนี้ยังเมื่อกี้ยัง mini boss อยู่เลยนะ
มินิบอสเหรอ
ใช่ mini boss นะ มันขึ้นอยู่ว่าเรียก mini boss
อืมนายเป็นใครแล้วเอาสิ แค่เริ่มต้นเว้ยไอพี่ก็
โอ้ เลือดเลือดพี่เหลือหนึ่งพี่เหลือหนึ่ง
โดนเพื่อนไหมเนี่ย
โดน
ไปไป
ไปต่อ
สุดเอาสุด
เฮ้ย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 
เอ้ยไอเบเบด บ๊ายบายเว้ย
วิ่งวิ่งสู้เขาสู้เขา
อู้ แล้วเราจะได้เริ่มตรงไหนเนี่ยที่หายตายแล้วอะ
โอ
โอ้
เริ่มตั้งแต่ต้นเลย
้ นายเป็นใคร โอ้นี่ไง
อ่านี่เริ่มต้นก็อาจจะต้องเริ่ม up stat ใหม่คือที่เราไปเก็บมาเมื่อ
อืม อืม
โอ้ผู้เฒ่าแข็งแกร่งขึ้น คือเราสามารถอัพเราเรามี
เอาอะไรดีอัพต้นไม้อ่ะผมเอาพลังชีวิตแล้วกันนะ
ก็อาจจะต้องเลือดไปก่อนหรือเปล่า แต่ว่า
อืม
อันนี้บิ๊กอัพได้คนเดียวนะพี่ไม่สามารถอัพได้เพราะ
มันเป็นโวผมสินะ
ใช่
เอาเอาชีวิตให้แล้วกัน
อะจุจุอะจุจุอะจุวัยรุ่นหัวร้อน
นี่บอกว่าอะไร เงี้ยวทุกๆสาม เอช พี ถ้าโจมตีอ่ะเฮ้ยนี่
อันนี้บอกว่าจะ ก็คือเราอ่ะจะได้เลือดคืน เอช
เวท
พี จากที่เรา ที่เราจบจบห้องนะ จบห้อง ตอนสู้ศัตรูเสร็จ จะได้
ไม่ไม่ผมใส่ เอช พี ไปกันไปไป let's go
เอ๊ะ
คนละฝั่ง ไอ้หนอนชาเขียวไอ้หนอนม่วง ไว้ไป
อืมอันนี้ได้อะไรเนี่ยได้ skill
คนคนเดียวสามารถเก็บสองอันได้ไหม
ได้นะแต่ก็แบบว่าไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะ
ไฟเออร์อ๋อ skill ล็อกตัว
เราก็ไปแบ่งกันนั่นแหละ <coughs> จุจุไม่ทันไรเลือดเหลือน้อยอีกแล้ว <laughs> เนี่ยเพิ่งเริ่มอีกนะเนี่ย
เฮ้ย อย่าลืมว่าเราบวกทีละสามไปไป นี่ โลโลโลผมมีแล้ว
เอาบิ๊กมีแล้วเหรอ
เออยังวะ
เราจะเอาไปให้ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
โอ้โว้โว้โว้
เฒ่า
เออ
ไปนี่เราก็จะเจอ มนุษย์ยุงไอ้บอสยุง
เสีย
อันนี้ตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย
ระวัง เอ
เราใจมาก
อโดนทีเดียวเลย พี่ฝากด้วย ทีเห็ดเอาขาไก่
มัน มันอะไรตายอีกแล้วเหรอตายอีกแล้ว
เออมาตายตรงบอสตรงตรงนี้ขาไก่อยู่
บอกเลยว่า เอ้ย
อีกนิดนึง แจ๋ว
บอกแล้วว่าสุดยอดบอกว่าไม่มีใครทำอะไรพี่ได้
ไป เฮ้ยดังเดมดัม
อันนี้
โอ้ได้ตังค์น้อยมาก
ไม่มีตังค์ซื้อของเลยซื้อยาก่อนแล้วกัน
ไปไปเลย
ทางอีกยาวไกล
จะเล่นแนวหลังให้ ระวังให้ ไอ้หนอนไอ้หนอนไอ้หนอน ไอ้หนอนระวัง
โอ้อันนี้
เกลียดไอ้ลูกกิ้งอ่ะไอ้ลูกกิ้งอ่ะเออ
ปิ๊กขาไก่ขาไก่
อยู่ไหน
ขาไก่
เจอแล้ว
ขาไก่
ระวังลูกกิ้ง ตรงนี้ตรงนี้ไอ้ลูกกิ้ง
บอกเลยว่าพี่จะตายแล้วพี่จะ
เฮ้ยเออ อะไรเด
โอ้อันนี้เลือกลีลิก
ไอ้ บอสวอล ไอ้นี่น่าสนใจมากเมานี้ เลือกเลย
โอ้ ไม่ปิ๊กต้อง เป็นไปทีหนึ่ง
โอเค
ทีนี้ก็จะเป็นการกดเมาส์กลางนะเพื่อการคิวครั้งที่สอง
อือหือ
เบอร์ไฟชาคามชาคามนี่ก็ชูริเคนชูริเคนพี่อยากได้ชูริเคน
ไอ้พายุไฟอะไร
เนี่ยชูริเคน
นี่ดูดูกั้นไว้
พี่พี่ขอพี่ขอเติมเลือด ไปเติมเลือดก่อน
เออมา อ๋อต้องมูฟข้ามสินะ
พี่สามารถเติมเลือดได้นั้นโดยการกด
อ๋อ
ก็คือเราเราก็ไม่เติมเลือด
เออเอออย่างนี้ easy เลย พร้อมรบ
ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะ เห็น
มาสิ โอ้ นายเฮ้ยโอ้โห
เห็น
เอเอว <laughs> เพิ่งเติมเลือดมายี่สิบหายหมดเลย ยังไม่ช่ำใช่ไหม
ใช้เลือดเปลือง
มันเล่นบ่อพิษอ่ะ เจ๊
ลบลบ ปกไม่เอา
เอ้ยโอ้โดนโดนสองตัว
เอา
โดนสองตัวพร้อมกันชิบหาย
เอา
ตาย
เอา โอ้แล้วเลือดพี่ไม่พอแล้วเนี่ย
สู้มันตัวสุดท้ายหนึ่งหนึ่ง
อืม รอดเฉย
อ้าว
เลือกอะไรได้บ้างเนี่ย
เอาเกาะดิ
โอ้ลิลิกเหรอ
เฮ้ยดีก็ได้
อุ้ย นี่ไง เวลาใช้ skill พี่จะได้ shield
อืม ไอ้หนึ่งหนึ่งกับวัดอีกแล้วทุกตา
โอ้อันนี้ห้องบอสเหรอ
yes
ดูสู้กับบอสคนเดียวแล้วเหรอให้พี่สู้บอสคนเดียว
อืม
ไม่ช่วยกันทำอะไรเลยนะ
โซโล่เว้ย โอ้โหดูบอสมันยังดู
โอ้แล้วตัวแล้วตัวอย่างใหญ่อะแมงมุม
บ้าไปแล้ว
อะโจ
เฮ้ย
อะโจ
เย็ดเข้
อะโจเอ้ย
ว้าว
โจโจโจ
ผิวไหวดังสายน้ำเลย
โจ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 อืม
เฮ้ยมีตีหลังด้วยอุ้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 ย นี
ปลาชุลิเค่น ตุ๊กติ๊กโป่งปุ๊กปิ๊งปุ๊กปิ๊งปุ๊กปิ๊งปิ๊งปุ๊กปิ๊งปุ๊กปิ๊งปิ๊ง
เย็ดเอ้ยโว้โว้โว้ เอ้ยยังผิว ยังผิวไหวป่ะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอ้ย
ระวังเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ ไม่พี่จะตายแล้วพี่จะตายแล้ว
อีกครั้งเดียว
เออ
มันเข้าเฟสสองเว้ย
โอ้
โอ
แล้วแพ้อีกแล้ว
้ แต้มอย่างเยอะ
โอ
เวียน้ว่ายตายเกิด
ยเกมอะไรวะเนี่ย